ที่บอกว่าบวมกรรมพันธุ์ บวมหลังคลอด บวมแล้วลงยากเจอสูตรนี้
เจอสูตรนี้ค่ะ
นี่คือกาแฟแจ่มใส กาแฟลดหุ่น กาแฟสลายไขมัน ใครที่อยากเผาผลาญทานไปเลยวันละหนึ่งซองก่อนอาหารเช้า ส่วนใครที่อยากเร่งเผาผลาญเทไปอีก
หนึ่งซองเลย เทเลยค่ะ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเร่งเผาผลาญไปอีก 10 เท่า รวมเป็น 20 เท่าเลย ทานสองซอง คุมหิวโคตรดีคุมหิวโคตรนาน
โคตรดี
ใครอยากได้เอาไปทานวันนี้ให้ราคาส่ง
โอ้โห ให้ราคาส่งนะพี่เจน
ให้ราคาส่ง เดี๋ยวขึ้นระบบ
โอเค รู้เรื่อง
หนึ่งห่อใหญ่หน้าเพจหนู
450
คุณพ่อคุณแม่อายุ 40 บวก 50 บวก 60 บวกทานได้
ทานได้ค่ะ
ทานได้ทุกเพศทุกวัย มีโรคประจำตัวทานได้
ทานได้เลย
หยุดทานไม่โยโย่ ทานแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์ห่อใหญ่แบบนี้หนูให้แค่
โอ้โห
350 บาท ราคาส่ง พิมพ์รหัสกอไก่
กอไก่ 1 มา
แจกให้อีกหนึ่งห่อใหญ่ๆ และแจกเอสไฟเบอร์ให้อีกหนึ่งกระปุก แบบนี้ค่ะ
หมดนี่เลย
350 บาท
เท่านั้น
พิมพ์รหัสกอไก่ 1 มี 500 เซตเท่านั้นนะคะ ขอด่วนขอเร็วขอไว เข้าปุ๊บออกปั๊บ หมดโกดังเลยค่ะ ใครอยากได้รีบ F ค่ะ
รีบ F
ถูกกว่านี้ไม่มีนะคะ อันนี้เป็นเพจหลักบริษัท ถูกกว่านี้ของปลอมค่ะ
พี่เจน
ทำเลียนแบบกันเยอะมาก
รหัสกอไก่ 1 ได้ของแถมทุกคนนะ